นะฮะ
สวัสดีคุณนะครับ พี่นา
นี่นะครับบรรยากาศ
อ๋อตอมตอมอันนี้มันเป็นเหล็ก
ที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับผมนะฮะ
เราจะ
ก็
เราต้อง
สัมภาษณ์กัน
นี่บรรยากาศยาม
เอาลง เดี๋ยวรถเดี๋ยวมันจะทิ่มรถ
เช้านะครับผม
เดี๋ยวมันจะทิ่มรถ
ก็ตอนนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเอาไอ้โกยฝุ่นมาตาก
พี่นาก็มี FC หลายๆคนถามว่า
หอยนะครับ
วันนี้ขึ้นบ้านใหม่หรือเปล่า วันนี้มีพระมา
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่
เออ วันนี้ยังไม่ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
พอดี คืออย่างนี้
ครับ
คือที่มาที่ไปอ่ะ คือพอดีครูพราหมณ์เพื่อนจะไป เอ่อ เพื่อนจะไปสกลนครไปทำธุระที่สกลนครกับพระอาจารย์
อ่า
อืม
เสร็จปุ๊บเพื่อนก็จะเอาเอกสารมาให้
อืม
อืม
แล้วครูพราหมณ์ก็เลยบอกว่าอ้าวพอดีเลยเราขึ้นบ้านใหม่
อืม
ก็ มาให้เป็นสิริมงคลกับบ้านก็ดีครู
อ
อืม
พราหมณ์ก็เลยบอกอย่างนี้ก็
ืม
มาก่อน
เลย โอ้ยดีเลยค่ะครูก็ยินดีที่จะใส่บาตรแล้วก็คือเพื่อนก็บอกว่าคือเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าพระมาที่บ้านโดยที่เราไม่เชิญนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสิริมงคลต่อบ้านนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วท่านมาโดยโดยที่ไม่ได้นัดหมายโดยที่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
อืม
บังเอิญมาก็เลย คือเพื่อนโทรบอกเมื่อคืนนี่แหละ
อ
อืม
โทรบอกเมื่อวานนี่แหละก็เลยบอกเลยค่ะ
ืม
ก็เลยมาเลยที่นี่เมื่อเช้าใช่ค่ะ
อืม อืม ก็คือวันขึ้นบ้านใหม่ก็คือวันที่หก
วันที่หกค่ะ
วันที่หกเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้
ใช่วันที่หกเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือพระเพิ่นแวะมา
ใช
มา
อืม
่
ชมบ้านด้วย
อืม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าท่านมาฉันข้าวที่บ้านก็ถือว่าเป็นสิริมงคลต่อบ้านเนาะ
มาใส่บาตร
อืม
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะเราก็เนาะปุ๊บปั๊บเนาะเมื่อ
อืม
ใช่ปูปรับ
วาน
อืม
มากก็เพิ่ง
ก็
ปุ๊บปั๊บเมื่อวาน
รู้เหมือนกัน
FC บอกว่าพระท่านมา
เตรียมตัวไม่ทัน
ตามไม่ทันจริง
โปรด
ค่ะ
เตรียมตัวไม่ทัน
ใช่พระมาโปรดนะครับ ก็
ไม่งั้นทำกับข้าว
อันนี้อย่าเข้าใจผิดเด้อทุกคนเด้ออัน
พระท่านมาโปรด
ๆอืมอืมอืม
นี้ยังไม่ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
อืม
ค่ะใช่ยังค่ะยังไม่ขึ้นบ้านใหม่
อันนี้ก็คือ คือพระเป็นมาแวะมาเนาะ
ค่ะ
อืม
นะครับ มาชมมาให้พรมาใส่บาตรมาฉันข้าวที่นี่ โอ้สิริมงคล
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
ใช่
ครับ
เอา
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
แล้ว
สาธุ
ท่านก็
คะวันนี้สาธุ
เอ่อ
ได้ให้วัตถุมงคลเราด้วย
ใช่ ท่านให้
อ่า
วัตถุมงคลเราด้วย
ทุกคนเลย
อืม
ให้เผื่อคนที่ไม่มาด้วย
แล้วไม่ได้ง่าย ๆ นะ
อืม
ที่ที่เราได้มาเนี่ย
เอานี่ได้อะไรครับวันนี้
แล้วเราได้กันเยอะมาก
ครับ เยอะมาก
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเพราะว่าเพิ่
หลวงปู่มั่น
ไหนนุกโชว์หน่อย
นเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดงาน
อืม
เดี๋ยว
จะเปิดงานวันที่ห้านี้ห้าธันวา
โอเคผม
อ๋อแต่เราได้ก่อนเลย
ก่อนนะครับ
เราได้ก่อนเลย
นี่นะครับ เราได้ก่อน
โอ้โห
นี่ค่ะเราได้
เลยนะฮะ
อืม
ก่อนเลย แล้วเราได้เยอะ
เออ
เราได้กันเยอะมาก
แมน
เยอะมาก
นะครับพี่
คือเพื่อน คือที่บ้านเรามีกี่คน เพื่อนก็ให้ตามนั้นนะคะ
อ่าอ๋อ
ท่านได้มากี่องค์
หืมหนูหนูได้ขอมาห้าเพราะว่าหนูให้แม่ด้วยให้พี่ชายให้พี่สาว
อืม
อื มของพี่หนูนาขอมาห้านะครับ
แล้วก็ พี่เดือน
อ่าใช่ครับ
ค่ะก็ครบพอดีห้า
นะครับ แล้วก็ในในซองนี่คืออะไรพี่
หืม
เราได้ก่อน
ในซอง
ในซองนี้คือใบใบ
อืม
ปสี่
เอ่อ พี่จบป .4
โอ้โห
อืม
กระเป๋าสี
คือใบวุฒิการศึกษา
ปสี่ ครับ
ป .4
อันนี้นะฮะ ก็เป็นใบ
พอดีพี่เพิ่งจบป
นัด
.3 มา แล้วพี่ก็เลยเพิ่งพี่ก็เลยต้องเอ่อทำใบจบป .4
เหรอ
อืม
จ้า
เหรอ
ค่ะ
นี่
เพิ่งได้ใบปพ
ครับ
ปสี่
ไม่ค่อยเลยนะ
อ่าโอเค
ครับ
ต้องต้องถามว่าพกใบปสี่มากี่ใบแล้วครับ
ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเลยนะ
อืม
ต้องถามอย่างนี้
เออ
ตะกี้
ใช่
มันไม่ มันไม่ใช่ใบเดียวเนี่ย
ถ้า
อืม
ครับ
อืม
ซ้ำซ้ำชั้นหลายปี
อ๋อเหรอซ้ำชั้น
ซ้ำชั้นหลายปี
สำคัญ
ก็เลยได้ถึงสี่อาจจะหลายใบแล้ว
อ๋อ อ๋อน่าจะหลายใบแล้วล่ะ
ถูกต้องน้องนุก
อ่า มี FC ถามว่ามีใครได้พระบ้าง ได้ทุกคนทุกคน
ได้ทุก
ได้ทุก
ได้
ได้
คนนะ
คน
ทุกคน
ครับ
ได้ทุกคน
ได้
ได้
ค่ะ
ทุกคน ได้ทุกคน
ทุกคน
เพื่อนน่ารักมากให้ตามจำนวนในบ้าน
ครับ ใช่
อืม
ไม่ได้ให้เรา
พระพูดน่ารักไม่ได้
โอ้ท่านอุสาธุ
โอ้
เขาเขาเขาพูดว่า
ขอโทษค่ะ
ย
ไงเอ้า
นะ
ท่านท่านเป็นบุญกุศลต่อเรา
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มาก
สาธุท่านมีเมตตากับเรา
ไม่เราเราก็ไม่เก่งไม่เก่งศัพท์นี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวพูด
เนาะ
อืม
กับพระอย่าง
ก็ก็อย่าถือนะนะ
เอออย่าถือนะก็
ครับ
ขอโทษค่ะ
เราเราก็ไม่ไม่เก่งศัพท์นี้เนาะ
หลวงปู่ท่านมี
ท่าน
เราไม่ได้เก่ง
ราชา
เมตตาเนาะ
ราชาศัพท์
บ่ใช่ราชาศัพท์ภาษาพระ
อ้าวก็นี่ครับเอานี้ก็ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
เออ
วัน
อืม
ค่ะ
ที่
หก
หก
วันที่หก
อืม
วันที่หกเหมือนเดิมค่ะ
นะครับวันที่หก
วันที่หกเหมือนเดิม
ครับ
เราก็จะมาเหมือนเดิม
คือเดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะ คืออยากจะเรียนเชิญเนาะก็อาจจะ
ครับ
อ่ะ
ผ่านสื่อเลยค่ะ
อ่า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 
อ่านสื่อเลย
คือผ่านสื่อก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับครับ
คือพี่น้อง YouTube ทุกคนเนาะที่
เออ
ครับ
ได้ชมคลิปนะคะก็
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญตรงนี้เลยนะคะ
อืม
ครับ
เออ
คือไปก็ไม่เจอบางทีเราก็ต่างคนต่างทำภารกิจเนาะ
ใช่
อืม
พี่น้อง YouTube เราทุกท่านนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้นะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะนะ เพราะว่าหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะที่เรียนเชิญตรงนี้
อ่า
เพราะว่าบางทีเราทำงานไม่ตรงกันไม่เจอกันเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าท่านใดว่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ท่านใดเนาะก็เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไม่เชิญ
ขอโทษด้วยเด้อที่เรียนเชิญแบบนี้ค่ะ
แจ้งขออนุญาตแจ้งกำหนดการเผื่อใครแบบชมแล้วแบบ
อ่าวัน
อืม
ว่าเออ
อ่า
อืม
เก้านาฬิกาค่ะ
นะ
เริ่มเก้าโมง
เริ่มเก้าโมงนะครับ
เริ่มเก้าโมง ส่วนน้องเบียร์ก็น่าจะประมาณทานข้าวเสร็จก็สิบโมงเนาะ
อืม
โอ้เบียร์ก็เช้าพี่เบียร์หกตีห้าเลย
ทานข้าวอะไรเสร็จ
ตีห้า
อ๋อ
อืม
มาแล้ว เราจะมาทำแกงเขียวหวานที่นี่กัน
คือไม่คือคือร้องตั้งแต่ตีห้าไหม
ไม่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 ร้องไม่
โอ้โ
พี่
ร้องไม่ร้อง
หย
พี่หนูนา
พี่นัท
บ่าวเบียร์มานอนเฝ้าเลย
พี่นัทมีหน้าที่ให้เจ้า
ไม่ต้องกลับ
อืม
นอนอยู่นี่แหละ
ทำ เอาขนมจีน
อืม
สิบโล
อืม
ที่ตลาดบ่
อืม
หรือว่าที่ไหน
อ่า
ที่ตลาด
ก็ทีนี้ก็มีข่าวดีก็คือมีผู้ใจดีสั่งอะไรนะ
ใช่แม่อุบลขนมจีน
อืม
ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากาย
อืม
ใช่
ขนมจีนอะไรน้ำยาอะไรนะ
น้ำยา แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาการ
แกงเขียวหวานนะฮะก็ขอบคุณผู้ใจดีที่ช่วยงาน
ขนมจีน ใช่
อ่าพี่นุนาอีกคนหนึ่งนะครับนะฮะ
อืมติด
ต้องกราบขอบพระคุณแม่อุบลด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่
นี่
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยที่ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะคะขอบพระคุณมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะ
ตอนนี้พี่นาก็เชิญพี่พี่ FC พี่พี่ยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วเด้อนะครับ
ค่ะทุกท่านใช่ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ
ก็ ตอนนี้ก็พี่นาก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะก็เร่งตอนนี้
ค่ะ
ใครใครว่าง
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่หกเลยเด้
ใช่
ก็กำลังเร่งนะครับ ตรงนี้เร่งเร่งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะพี่เนาะนะ
ใช่
ใช่
ครับนะก็
คือลงคงลงคลิปก็ไม่ไม่เป็นอันเป็นคลิปเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อืม นะครับ
เพราะว่าแบบว่าเมื่อวานนี้ก็ยุ่งทั้งวันเลย
ข้างล่างข้างล่างเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ธรรมดาของการเตรียมงานค่ะพี่มันก็จะ
อืม
ใช่
วุ่นๆแบบเนี้ย
ใช่
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็วันงานก็พี่อนุสรณ์ก็จะร้องเพลงด้วย
แล้วก็ ทุกบ้าน ทุกบ้านทุกคนเหมือนกับงานพี่พี่หนูนาเสร็จก็งานพี่เบียร์พี่เบียร์เสร็จก็งานพี่นัด
อืม
งาน
นึกว่า
งานพี่เบียร์ก่อน งานพี่เบียร์เสร็จ
งานเบียร์ก่อนเพื่อนเลย
งานเบียร์
โอ้
สาม
อ๋อไม่
พี่เบียร์
ห้า
ไม่ไม่ใช่งานเบียร์อันงานน้อง
ก่อน
สาม
งาน
งานน้องพี่
ห้าหก
น้อง
เบียร์
อืม
เก้า
มีเบียร์พูนขึ้นมาใหม่พูนปีหน้าพูน
อืม
เอ้ยลูกเสาเอกวันไหน
ห้า
ยังยังยัง
ห้าหกเก้า
ยังยังยัง
เมื่อไหร่จะลงเสาเอก
ให้หวยนะคะ FC ห้าหก
ยังโอ้อีกปีสิ้นปีพอหน่อยพี่
อ้าว
เก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์
ทำเขามีมีคำถามเขาถามว่าทำไมถึงทำรั้วบ้านก่อน
เขามีคนทำแล้วค่ะคุณสำราญ
รั้วบ้าน
อ่า มีคำตอบ
พี่ดินไงดิน ดินมันไหลออก มันมันมันไหล
เอาพอเราเอาดินมาเทดินมันก็จะหนี
แมนไปเทดินแล้วเราแบกแล้วปุ๊บนี่ดินมันไหลไปใส่ให้หน้าเพื่อนอะนะ
อืม
แล้วก็
อ๋อ
อืม
กั้นเพราะว่าเราจะถมดินเพิ่มขึ้นอีก
เขาเรียกว่าเขื่อนกันดิน
ให้ให้มันสูงกว่าเดิมอะนะก็เลยทำรั้วก่อน
อืม
บ่าวเบียร์ต้องไปหา
ทับ
ทำรั้วก่อน
ยาแฝกมาปลูก
ทำกั้นดิน
บ่อ
เอาบูยูมันดินมันถงนาไหมไปถมถงนาดิ
อ๋อ
ลึกเท่านี้แหละนี่
ดินเหมือนของพี่ไหมเวีย
ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือน
ดินดีกว่า
อ๋อ
ไม่เหมือน
ดินลูกบ้านเขาเป็นดินลูกรัง
อ๋อ
มันเป็นเป็นหินนะดินภูเขา
เป็น เขาเรียกนั่นแหละเขาเรียกดินลูกรัง
ดินลูกรัง
มา
เขาเรียกดินลูกรัง
แต่อันนี้ดินทราย
อืม
แล้วถ้าจะปลูกอะไรต้องซื้อหน้าดินมาปลูก
นะครับ แมนแมน
อ๋อ ถ้าดินอย่างนั้นไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ้าวตอนนี้นะฮะแก๊งวัยรุ่นนู่นครับ
ขึ้นยาก
ครับ ไม่รู้แย่งอะไรกัน
น้องๆนะฮะลูก
นอนตากแดดไงหนาวเด้
ยุงเต็ม
หนาว
ๆเหมือนมันอยู่กับแม่เลยเนาะ
เออมันก็มีเพื่อน
มันก็เข้าใจอยู่หรอกมันก็เป็นเด็กกำพร้าไหม
อืม มันก็อยู่กับมันโถก็อยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยหรือตัวเด้ เขาเอามาผวดครับพี่น้อง
อืมไปเดี๋ยวเรา
เอามาโพด
เอามาโพด
เอามาโพดให้คอย
เอามาผวด
เขาเอามาโพดให้เคาะเจ้า
เอามาโพดให้คอยเลี้ยง
เนี่ย
ต้องบอกพระเอกต้องขอบคุณพระเอกด้วย
ไม่ ก็คือก็ต้องบอกเลยว่า อ่า แม่ของน้องๆนะถูกรถชน
ใช่รถชน
เนี่ยมาอะไรนะว่าเพื่อนมาไหนเนี่ย
ว่าวพื้นก็ได้วิ่งมา
โอ้ยเพิ่นเว้าพื้นซื่อ
อ่า ว่าเพื่อนบ่ได้
มานี่มานี่
ก็คือแม่เพื่อนน่ะถือรถชน
แงน แงนวัด
แม่น่ะถือรถชนก็เลย
หวัดดีเป็นยัง
ทีนี้เนี่ยคนที่เลี้ยงน่ะเขาเลี้ยงไม่ไหวเด้
หวัดดีเป็นยัง
กินเก่งก็ได้
กินเก่งกระดอก
นะครับ
ๆเก่งทั้งคู่
กระเดี่ย
อืมกินเก่ง
กินเก่งกระดอกกระเดี่ย ใครจะเลี้ยงไหวกินเก่งกระดอกกระเดี่ย
นะครับเขาก็เลยเอามาโผด
เอามาโผล่ซะเลย เป็นไงล่ะฮะ เป็นไงล่ะ
แต่มันก็น่ารักเด้มันก็น่ารัก
มันก็เฝ้าบ้านเด้เนาะมันเริ่มมันเริ่มยืดตัวแล้วเนาะเบียร์เนาะ
เริ่มเริ่มง่ายแล้ว
ขามันเริ่มยาว
นะครับ
ขามันเริ่มยาว เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนตัวนู้นน่ะ
อืม
ได้หวัดดีหวัดดีหวัดดี มือมา เออหวัดดี
อ่ะโอเค ทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
หวัดดี
ที่ให้การรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ.